มารีวิวหนังน่าจะเรื่องแรกของปีนี้แต่จริงๆแล้วเป็นหนังของปีที่แล้วนะแล้วก็ผู้กำกับดูท่าจะดีอยู่เราก็เลยสนใจเรื่องนี้เราก็เลยอยากลองอ่ะ Silent Night ครับยิงแม่งให้เหี้ยน
ถือว่าเป็นโปรแกรมทางเลือกใช้คำนี้ได้ไหม เพราะว่าปกติหนังคริสต์มาสหรือว่า
อืม
ปลายปีเนี่ยมันก็จะเป็นหนังอบอุ่น
อืม
ครอบครัว มียุคหลังๆหน่อยที่ซูเปอร์ฮีโร่มาครองตลาดก็จะมีหนังฟอร์มใหญ่สำหรับซูเปอร์ฮีโร่มาแปะๆบ้าง แต่ปีนี้ก็ถือว่าตลาดซูเปอร์ฮีโร่ก็จืดหน่อย ก็มาคาดหวังกับความแปลกใหม่สำหรับความแตกต่างในหนังคริสต์มาสละกัน
อืม
เหมือนปีที่แล้วเราก็มี Violent Night
อ่า
ซันตาคลอสป่าเถื่อนเรื่องนั้นไปแล้วเรื่องนึง
เออ อ่า
แล้วคราวนี้มา Silent Night ที่อย่างที่บิ๊กบอกชื่อผู้กำกับก็เอาอยู่แล้ว ด้วยการพาดหัวว่านี่คือผลงานของจอห์นวู
อ่าตำนาน
ปรมาจารย์ ของหนังแอคชั่นละกัน
อืม มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจ เป็นหนังแอคชั่น เป็นหนังของจอห์นวูนะ แล้วก็ดูพล็อตดูหน้าหนังเป็นอะไรที่น้อยๆ ไม่เยอะ หนังแอคชั่นแบบนี้ one man show แบบนี้ ยุคนี้เนี่ยก็ ตั้งแต่จอห์นวิกมาตั้งแต่อะไรมา เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ทำให้ แวดวงหนังแอคชั่นแบบนี้เนี่ยเขาก็ลองแบบนี้กันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นหญิงหรือชายนะ มีมาหมด Atomic Blonde John Wick Taken Nobody มีอีกเยอะแยะ ซึ่งเรารู้สึกว่า เออ หนังพวกเนี้ย ประมาทไม่ได้ อ่ะ พี่เล่าเรื่องย่อ
หนังมันเล่าเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ในปีหนึ่งเนี่ยที่กำลังฉลองวันคริสต์มาสกับลูกเนี่ย ก็เกิดเหตุร้ายขึ้นเมื่อมีการทะเลาะวิวาทของกลุ่ม นักเลง อาละวาด แก๊งในละแวกบ้านน่ะ เกิดการกราดยิงกัน แล้วก็ความซวยบังเกิดเมื่อลูกหลง มาโดนที่ลูกชายของ ครอบครัวนี้จนเสียชีวิต
อืม
แล้วทำให้คนเป็นพ่อเนี่ยก็ตกอยู่ในความทุกข์ ที่สูญเสียลูกชาย แล้วตอนวันที่สูญเสียลูกชายเนี่ยเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วย โดยการที่โดนยิงเข้าที่คอจนหลอดเสียงพัง แล้วก็พูดไม่ได้ เปิดเป็นความซึมเศร้า หมกมุ่นอยู่กับการสูญเสียจนครอบครัวแตกสลาย เกิดเป็นความแค้น จนเขาคิดที่จะล้างแค้น ตามล่าไอ้แก๊งพวกนั้น เอาคืนที่ทำให้ลูกชายเขาตาย หนังมีแค่นี้เลย
อืม
ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่เราคุยกันว่านี่คือหนังแอคชั่นที่ ขายแอคชั่นจริงๆ
จากผู้กำกับสร้างชื่อสายแอคชั่น จ๋าๆเลย
แล้วก็ เราก็ยังมองว่า มุมหนึ่งที่มันน่าตื่นเต้นคือการที่ให้ตัวละครไม่พูดเนี่ยแหละ
อืม
น่าจะสร้างสรรค์อะไรขึ้นได้เยอะในการที่จะเล่าเรื่องด้วยภาพแทนละกัน ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นจุดขายที่ดีนะระดับหนึ่ง
อืม
แค่รู้สึกแปลกๆ คือ ตัวละครพระเอกเราเนี่ยที่หลอดเสียงพังว่าโดนยิงเนี่ยเข้าใจได้ว่าไม่พูดเข้าใจได้ไม่แปลกเลย
อืม
แต่ที่แปลกก็คือตัวละครอื่นเลือกที่จะไม่พูดด้วยอ่ะ
ใช้การส่งข้อความเอา
ทั้งที่ธรรมชาติของมนุษย์อ่ะ
พูดง่ายกว่าเรารู้สึกเอาทำไมไม่พูดวะพูดไปดิ
ถึงจะไม่โต้ตอบกันก็ไม่เป็นไรแต่อารมณ์คนรักโลภโกรธหลงมันแสดงออกด้วยคำพูดมันเข้าใจง่ายกว่า
อ่าอ่า
ความยอดเยี่ยมมีนะคือการแสดงคือความยอดเยี่ยมมีเราเห็นสีหน้ารู้เลยว่าเศร้าโกรธเกลียดกลัวมีหมด แต่ว่ามันดันไม่พีคไงเพราะว่าความเคยชินของเราอะอารมณ์มันบอกเล่าด้วยบทพูดได้ดีกว่า หรือด้วยความที่อารมณ์ถึงจะมีอยู่ในการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางเหล่านั้นอะแต่ มันก็ไม่ได้บ้าคลั่งมันไม่ได้พีคแสดงออกมาแบบจัดจ้าน มันยังอยู่เหมือนอารมณ์แบบ MV อยู่เลยอะ
อ่า
ในช่วงแรกของการเล่าเรื่องอะก่อนที่ถึงแอคชั่นนะก่อนที่ถึงแอคชั่น ใน part ที่เล่าเรื่องความรู้สึกเล่าเรื่องอารมณ์เนี่ย ซึ่งพอมันตัด dialogue ออกไปตัดบทพูดออกไป มันเหมือนเป็น part MV ก้อนใหญ่ๆที่ ตัวละครเศร้าโศกเสียใจซึมเศร้าโกรธเกลียดกลัว
อืม
แค้นแล้วมันเยอะมาก แทบจะครึ่งหนึ่งของหนังอ่ะมันอยู่ใน part ของการแสดงออกทาง สีหน้าท่าทางเหล่านี้ ซึ่งถ้า ไม่โอเคหรือรู้สึกเบื่อก็จบเลยนะ
อืม
คุณจะไปไม่ถึงความสนุกของหนัง เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าหนังเรื่องนี้คือจอห์นวู
อ่า
พอถึงแอคชั่น
อ่า
work
เออแอคชั่นมันมันดีเหมือนกันนะ
ใช่แอคชั่นมันทำงานแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะคุณอาจจะเบื่อไปก่อนแล้ว
เออ เนื้อเรื่องมันพยายามโชว์ส่วนเหล่านั้นแล้วกัน เช่นความเจ็บปวดอะไรของพี่แกแล้วก็เมียแล้วก็ความทรงจำอะไรต่างๆแต่มันไม่เห็นมิติอื่นนอกเหนือจากนั้นหรือเปล่าพอมันเล่นบ่อยๆเล่น flashback บ้างใช้เวลาอยู่ตรงนั้นอะแต่ว่าบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อย มันใช้เวลาตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปส่วนอื่น ไอ้กิมมิคที่เป็นลูกเล่นเรื่องความ เงียบความทุกข์ทรมานที่ มันเหมือนชีวิตนี้มัน พูดไม่ได้ไม่มีเสียงแล้วอะไอ้สิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อชีวิตไม่พอเช่นลูกตายไม่พอแต่ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเลยดำดิ่งยังไงมันไม่ได้พูดถึงส่วนนั้นมันก็ โอเคมันไปโฟกัสที่ความแค้นแล้วก็พยายามจะ ศึกษาแท็กติกนักฆ่าจาก YouTube เปิด YouTube ดูอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรารู้สึกว่ากว่าจะไปถึงส่วนที่เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันว่ะจุดเนี้ยมัน มันใช้เวลามันค่อนข้าง take time นานพอสมควรนะแล้วก็ เมื่อภาวะทางอารมณ์มันไม่ได้ต่อเนื่องไปจนสุดๆมันไม่ได้บีบคั้นมากๆแอคชั่นมันมันมากนะผมพูดตรงว่ามันมากดูสะใจเลยล่ะแต่ก็ พอมันไม่มี part เนื้อเรื่องที่จะส่งเสริมดีๆเนี่ยไอช่วงเวลาที่ไม่แอคชั่นเนี่ย แกก็เสียเวลาไปเยอะเหมือนกันที่จะใช้เวลาตรงนั้นพอมันไม่แอคชั่นมันเหมือนเป็นช่วงพักฆ่าเวลาว่ะมันเหมือนเป็นช่วงแบบ เอ๊ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมา แต่พอแบบช่วงแอคชั่นเอาอีกแล้วมันอีกแล้วผมแบบมันเลยมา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 โอ้โห ต่อยกันถึงแม้พี่แกจะดูไม่เป็นนักฆ่านะทำไมเก่งขนาดนี้ก็ไม่รู้แต่ก็มันใช้ได้อยู่แต่พอเนี่ยแหละเข้าพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เนี่ยมันก็ ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นมันทำให้เราเหนื่อยๆเหนื่อยๆบ้างอะไรเงี้ยเออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
คือเรารู้สึกว่าหนังเหมือน balance เนื้อเรื่องอะ
อืม
สำหรับเราแล้วมันไม่ค่อยสมดุลแล้วกันไม่แน่ใจถ้าแบ่ง timing จริงๆแล้วอะอันไหนจะเยอะที่สุด
อืม
แต่ความรู้สึกตอนดูอะเรารู้สึกว่า part ดราม่าเยอะที่สุด
อ่า
เพราะว่ามันเนิ่นนานช้าเนิบนิดนึงเราเลยรู้สึกว่าก้อนนั้นมันเยอะมากขณะที่ part ฝึกซ้อมโอ้โหเท่สนุก ตอนที่พระเอกเรียนรู้เจ๋งดีว่ะ มันเป็นธรรมชาติด้วยเรียนจากไหนล่ะ YouTube เอามาซ้อมเอามาฝึกดูเอามาลองทำดูซิทำยังไงแล้วมีพัฒนาการให้เห็นตอนแรกไม่เก่งเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆเริ่มชำนาญขึ้นเรื่อยๆ part ลงมือทำ part action เหมือนจะมีอุปสรรคด้วยนะ
เออเจอปัญหา
มันมีความ แล้วมันมีความกลัวคนที่ไม่เคยลงมือทำไม่เคยฆ่าใครเลยแล้วต้องกลายเป็นฆาตกรเนี่ยมันมี moment แบบนั้นด้วยซึ่งเฮ้ย work ว่ะมันน่าสนใจ แต่รู้สึกว่า part เหล่านั้นกลายเป็นน้อยมาก
อืม
นิดเดียวแล้วมันก้าวผ่านอุปสรรคก้าวผ่านปัญหาไปแบบ รวดเร็วมากทำให้สิ่งที่เรามองว่ามันเป็นความสนุกแล้วกันนะ
อืมอืม
มันเลยเหลือน้อย ทั้งที่ถ้ามันเป็นจุดขายว่าเป็นหนังแอคชั่นเหมือนที่จอห์นวิกทำอะ จอห์นวิกไม่ลีลากับความเป็นดราม่าแค่ใส่บางมากให้รู้สึกว่าแค่ตัวละครมีอารมณ์เป็นมนุษย์อะ
อืม
นิดนึงอะแล้วจุดขายคือแอคชั่น
อ่า
แล้วก็เอาอยู่ทั้งเรื่อง ถ้านับภาคแรกนะซีนแอคชั่นใหญ่ๆมีอยู่แค่ไม่กี่ซีนนะแต่เขากระจายตำแหน่งให้คนดูอ่ะเป็นจุดโฟกัสว่าอ๋อเราไปดูหนังแอคชั่นมันเลยมีตลอดทั้งเรื่อง
อ่า อืม
แต่ Silent Night เนี่ยนะมันเหมือนเรานั่งรอดูอ่ะเมื่อไหร่จะแอคชั่นอ่ะ
เออ
แล้วมันมีเสร็จแล้วจบเลย
อ่า
และที่สำคัญน่ะสำหรับเรานะ ด้วยความที่หนังมันไม่เวอร์มาก
อืม
แอคชั่นมันยังดู realistic ถึงมันจะแบบบู๊ล้างผลาญยิงกันกระจุยกระจายฆ่ากันแหลกลาน แต่มันมีความเป็นมนุษย์สูงมากมันมีการเจ็บมันมีการทรมาน มันไม่เหมือนจอห์นวิกที่เพลงเก่งเวอร์ไปเลยอะ
อ่า
ที่แบบฆ่ามาคนเดียว one man show ฆ่าหมดทั้งเมือง
อ่า
แต่ Silent Night เนี่ยมันยังมี moment ที่ว่าเป็นมนุษย์อยู่บาดเจ็บสู้ไม่ไหว ลังเล เกือบตายจะแพ้หรือเปล่าจะรอดไหม มันมีจังหวะให้ลุ้นแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาเป็นอารมณ์ดราม่าไงซึ่งเราชอบแอคชั่นแต่ไม่ระเบิดระเบ้อไม่สุดทางของความบ้าพลังอะไม่เหมือน Nobody อะ
อ่า
Nobody เนี่ยถึงแอคชั่นจะไม่เยอะแต่พอมีนะ สุด
อ่า
มันคือจอห์นวิกแปลงร่างอะ
อ่า
อารมณ์นั้นน่ะซึ่งมันสะใจไงมันอาจจะใช้คำว่าไม่สมจริง มันคือความเวอร์ แต่สะใจเพราะคนดูที่คาดหวังว่าหนังแอคชั่นแนวนี้ถ้าคุณโฆษณาว่าเป็นจากผู้สร้างจอห์นวิกจากผู้กำกับจอห์นวู เราคาดหวังอย่างนั้นมา
อีกอันหนึ่งที่ผม รู้สึก คือ การดีไซน์ให้ตัวละครมีความบกพร่องแล้วก็ หนังเรื่องนี้จะมีกิมมิคด้วยการพูดน้อยหรือแทบจะไม่พูดเลยหรืออะไรเงี้ยก็โอเค แต่ปัญหาคือพอมาดูในส่วนของหนังจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่จำเป็นหมายความว่าตัวละครจะมีความบกพร่องเช่นพูดไม่ได้ใช่ไหมกล่องเสียงพังไปแล้วแล้วก็พูดไม่ได้แต่โลกที่เขาอยู่ไม่ต้องเงียบขนาดนี้ก็ได้
ใช่ใช่คือมันจะสะใจมากเลยนะถ้าไอ้ผู้ร้ายมันปากหมา
ปากหมาเหยียดหยาม
แล้วโดน แล้วโดนพระเอกตบแบบดิ้นน่ะ
แต่ว่าอันนี้คือไม่พูดแม้กระทั่งถูกจับมาขึงพืชอะไรเงี้ยปกติแล้วมึงต้องการอะไรวะปกติไอ้พวกอย่างนี้มันจะโดนแล้วมันจะพูดใช่ไหมอันนี้ไม่พูดอะไรเลยตัวร้ายก็ไม่พูดบางทีก็ไม่พูดอะไรเงี้ยแม้แต่เมียนะก็แทบจะไม่พูด
ใช่ใช่ อืม
คือเรารู้สึกว่าโอเคพอเราคิดในเชิงคอนเซปต์ก็เหมือนจะ work แต่พอมันออกมาเป็นตัวหนังจริงมันดูรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นธรรมชาติแม้กระทั่งเราดูซิซู เรื่องนั้นน่ะ
เออ
ลุงไม่พูด
ใช่ แต่คนอื่นธรรมชาติหมด
แต่คนอื่นน่ะหน้าตบกระบาลมากไอ้พวกทหารนาซีอะไรเงี้ยคือแบบไอ้เรื่องนั้นน่ะปล่อยพลิ้วๆไปเลยลุงไม่ต้องพูดอะไรแต่พวกนั้นน่ะเรารู้เรื่องหมดไอ้พวกนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าพอนั่งคิดดูซิซูยังรู้สึกโอเคกว่าเพราะทุกอย่างในเรื่องมันดูธรรมชาติแต่ตัวละครน่ะดูไม่อยู่กับธรรมชาตินี้ดูด้อยกว่าสภาพแวดล้อมดูไม่น่าจะสู้โลกได้แต่พอเป็น
ใช่ใช่
Silent Night อ่ะมันเหมือนตัวละครมีความบกพร่องแต่ทุกคนก็บกพร่องเหมือนตัวละคร มันเลยไม่รู้สึกเอาใจช่วยหรือเปล่าตัวร้ายมันก็เลยดูไม่น่าหมั่นไส้ขนาดนั้นหรือเปล่าถ้ามันเพิ่ม
อืม ใช่ใช่
อะไรเงี้ยความน่าหมั่นไส้อะไรขึ้นไปอีกนิดนึง มันก็จะได้น้ำได้เนื้อกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกแก๊งสเตอร์อะไรเงี้ยพวกนี้มันจะอย่างนี้อยู่แล้วแต่นี่มันเหมือนแบบเอ๊ะคือยังไง ทำไมไม่พูดไม่จาทำให้บุคลิกตัวร้ายมันดูน่าตบกระบาลกว่านี้หน่อยฮะหนังพวกนี้นะ
อืม
ยิ่งทำให้ตัวร้ายน่าตบกระบาลแค่ไหนอะยิ่งได้ใจพวกเราหรือหนังที่ไม่ได้เน้นพูดจาอะไรขนาดนั้นแต่มีความลับบางอย่างเน้นให้เราติดตามปมได้
อืม
The Raid อย่างเงี้ยตัวละครก็ไม่ได้พูดเยอะนะที่เป็นภาคหนึ่งนะมันมีความลับมีอะไรซ่อนอยู่แต่นี่คือเนื้อเรื่องก็เป็น linear นะเป็นเส้นตรง คือมึงฆ่าลูกกูกูจะตามล้างตามเช็ดมึงก็แค่นั้นแต่มันก็ไม่มีแก๊กอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นมันไม่มีการหักมุมอะไรในแนวเนื้อเรื่องแล้วกันมันก็เลยแบบทำให้หนังเรื่องนี้ดูกลายเป็นกักกักจืดๆแล้วก็ดูผิดที่ผิดทางไอ้ส่วนผสมที่มันจะกลายเป็นกิมมิคที่จะ
เออ
ชูโรงของมันเนี่ย ที่แบบโหนี่แหละวะหนังที่มีสไตล์อะไรเงี้ยดูมีความครีเอทีฟดูมีทรงอ่ะ กลายเป็นบ่วงมัดตัวเองที่ทำให้มันไม่น่าสนใจไปซะอย่างนั้นจากทีแรกที่กิมมิคนี้จะกลายเป็นกิมมิคที่ทำให้เราอยากไปดูเลยนะแต่กลายเป็นว่าถ้าดีแต่ที่เลวเหมือนกันนะ เหมือนตอนที่เราดู
อืม
Hardcore Henry ไง ไม่เห็นหน้าตัวเอกตลอดทั้งเรื่องเนี้ย คอนเซปต์มันสุดยอดมากแต่สุดท้ายมันก็เสียงมันแตกเป็นสองฝ่ายแล้วกันมันไม่ได้เป็นเอกฉันท์ว่าโหเออว่ะ
มันเหมือนพยายามเกินไปอ่ะพยายามจะเลี่ยงพยายามจะหลบเพื่อจะขายคอนเซปต์อ่ะ
อ่า
ซึ่งมันผิดธรรมชาติหนังแอคชั่นไงคือมันเป็นโอกาสทองเลยนะอย่างที่บิ๊กบอกแหละตัวร้ายมันต้องน่าหมั่นไส้มันต้องพูดจากวนตีน มันต้องแสดงอารมณ์ผ่าน dialogue เหล่านี้ที่แบบทำให้คนดูแบบ ตายเถอะหรือ
อืม
มันกลัวด้วยบทพูดอ่ะเหมือนที่จอห์นวิกเป็นอ่ะคนที่แบบโอ้โหพอรู้ว่าเป็นจอห์นวิกพอรู้ว่าเป็นบาบายาก้าปั๊บโอ้โหหวาดกลัว
อ่า
dialogue พวกนี้มันเสริมอารมณ์คนดูได้ง่ายไง
อ่า
ซึ่งหนังเรื่องนี้พอมันตัดตรงนั้นไปมันเหลือแต่สีหน้า มันเลยทำงานได้น้อยแล้วกัน
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเรามองว่าเป็นไฮไลท์เลยนะการที่จะข่มขวัญกันไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครวะทำไมมันมาฆ่าเพื่อนพ้องเราทำไมมันต้องมาแก้แค้นเรา มันเป็นใคร มันเป็นไอ้
อ่า
กระจอกที่ไหนทำไมเราถึงต้องกลัวมันเฮ้ยไปเรียกคนไปถล่มบ้านมันซิอะไรเงี้ย
อ่า
มันเป็นคำพูดที่น่าหมั่นไส้ที่ทำให้รู้สึกว่า คนที่เป็นพระเอกคนที่ตกอยู่ในภาวะที่เป็นเบี้ยล่างอ่ะ ต้อง ลบล้างคำพูดอวดดีของคนพวกนี้ให้ได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ไฮไลท์ตรงนี้มันดันไม่มีในหนังเรื่องนี้ไง
อืม
จากกิมมิคมันเลยกลายเป็นข้อด้อยไปซะงั้น
อืม เป็นอย่างนั้นไปทำให้ไอสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นข้อดีมากๆเป็น
ไอเดียที่สุดยอด
ไอเดียที่สุดยอดมากๆกลายเป็น เหลือลายเซ็นเดียวที่จอห์นวูทำได้ดีก็คือกลายเป็นซีนแอคชั่นนั่นแหละที่ทำได้ดี
แอคชั่นเนี่ยเรารู้สึกเราชอบพอๆกับจอห์นวิกเลยนะ
ธรรมชาติมากเลยนะผมรู้สึกคิว stunt ที่ต้องแบบมีคิวเป๊ะๆอ่ะผมรู้สึกอันนี้มันดูเฮ้ยมันธรรมชาติว่ะมันเนียนอะเล่นเนียนมากเลยอะมันดูไร้รอยต่อเลยเนาะอย่างจอห์นวิกยังมีแบบตะลุยด่านอะปิดประตูแล้วค่อยเปิดประตูต่อไปเรารู้เลยว่าอ๋อโอเคมันดูเป็นเซตแล้วก็ค่อยๆไปต่อแล้วค่อยไปต่อผมรู้สึกว่าซีนแอคชั่นดูไร้รอยต่อประมาณนึงเหมือนกัน
เออ ดู real กว่าด้วยเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าอย่างจอห์นวิกมันดูเป็นแอคชั่นฮีโร่ไปแล้วอ่ะมันดูเท่ไปเลยอ่ะ
เออเออใช่เออเออ
มันดูเก่งเกินมนุษย์ไปอ่ะแต่ว่าใน Silent Night เนี่ยมันยังรู้สึกว่ายังเป็นคนอยู่อ่ะมันมีความผิดพลาดมันมีตะกุกตะกักในการต่อสู้แต่ไม่ได้ดูติดขัดนะคือดูลื่นไหลในความเป็นมนุษย์อ่ะ ถ้าต่อสู้ถ้าเกิดผิดพลาดต้องแก้ไขต้องแก้ปัญหาใช่อะไรอย่างเงี้ยมันมี
ตื่นสนาม
moment แบบนั้นอยู่ที่ทำให้รู้สึก real มากทำให้ดูสมจริงมาก
จอห์นวิกนี่มันเล่นหน้าเดียวนะเคยเห็นหน้าจอห์นวิกตกใจแบบ
ใช่ ไม่
มันไม่มี
ไม่มีอ่ะ
จอห์นวิกแบบว่าร้องขอชีวิตหวาดกลัว ไม่มี
ไม่มีไม่มี
มันเล่นหน้าเดียว แต่ว่าอันนี้มันมีหลายอารมณ์ใน
เออ
mood ของแอคชั่นมันแล้วกัน ผมก็รู้สึกว่าโอเค สนุกดี หลายๆซีน แม้กระทั่งเป็นซีนรถซีนอะไรก็โอเคนะ
ใช่แต่นั่นแหละต้องไปให้ถึงนะถ้าคุณเบื่อซะก่อนก็
เจอ
จบเหมือนกัน
ก็เหนื่อยนะ ผมถึงบอกว่า
เหนื่อย
ไอ้ช่วงแอคชั่นอ่ะมันก็ดี แต่พอพักชมสิ่งที่น่าสนใจเนี่ย เราแทบจะหลับละ อันนี้แบบ
เออ
ไม่มีอะไรเลย แล้วตัวร้ายมันดูแก๊งสเตอร์ข้างบ้านมากๆอ่ะ
คือมันไม่โอเวอร์มันไม่เล่นใหญ่ให้เราไง
เออ
คือถ้า Nobody อ่ะ
Nobody เล่นใหญ่เลย Nobody เล่นใหญ่
ใช่เล่นใหญ่ให้เราแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ย
เล่นใหญ่ จอห์นวิก Taken อย่างเงี้ย เล่นใหญ่ไปเลยเล่นใหญ่
เล่นใหญ่มากเออ
เล่นใหญ่ไปเลย
แล้วพอพระเอกเรามันชนะได้มันเลยสะใจไง
ผมเลยรู้สึกว่า เอ๊คือการที่จะทำหนังแอคชั่นมันๆเนี่ยนะ มันก็แค่แอคชั่นคงไม่พอนะ เราจะเน้นแค่กิมมิคกับซีนแอคชั่นก็คงไม่พอนะ มันต้องไปปูอะไรมา อย่างเรื่องนี้นะ บางคนอาจจะพูดว่า เฮ้ย มันเก่งเวอร์ไปหรือเปล่า เพราะว่า จอห์นวิก Taken Equalizer มันยังมีความเป็นมือปืนนะทำเป็นกิจวัตรมันมีความเป็น
อาชีพเป็นอาชีพ
อาชีพมันมีความ ผ่านสนามมา มันให้ background บางอย่าง โหไอ้พวกนี้มันเจ๋งอยู่แล้ว แต่ว่า Silent Night เรื่องนี้ เหมือนตัวเอกมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ตัวเอกมันไม่ได้เป็นนักฆ่ามาก่อนนะเว้ย แต่ว่าโอเค พอมันมาเทพขนาดนี้เนี่ย ผมจัดหมวดมันอยู่ในไอ้นี่ด้วยซ้ำนะ เหมือนพยายามเอาใจช่วยจัดหมวดมันอยู่ในตัวเวสลีย์อ่ะ ใน Wanted อ่ะ ที่เจมส์แม็กอวอยเล่นอ่ะ
อืม
เก่งแล้วก็ฝึกมาเยอะ
เออ
วางแผนมาดี
เออ
ในเรื่องนี้ให้เห็นเลยนะว่าเตรียมการมาประมาณแบบ
เป็นปีอ่ะ
โอ้แม่งหลายเดือนอ่ะ ความแค้นนี้เสิร์ฟเมื่อเย็นเท่านั้นอ่ะ เนี่ยใช้กับเรื่องนี้ได้เลยโหมันวางแผนมานานมาก แต่ว่าพอเป็นเรื่องอื่นๆที่นอกจากซีนแอคชั่นมันดูไม่มีอะไร มันก็เลยทำให้ไม่น่าเอาใจช่วยขนาดนั้น คือไอ้ตัวร้ายเนี่ย ถ้ามันเพิ่มความสะสมมากกว่านี้อีกสักนิดนึงเนี่ย ก็จะดี ถ้าเกิดมันเพิ่มความเลวร้ายให้คนที่กระทำเขาอีกนิดนึงเนี่ย มันก็จะเพิ่มความรุนแรงขึ้นไปอีก เรารู้สึก
อืม
ความสะใจขึ้นไปอีกนิดนึงอย่างเงี้ย อ่ะ ให้คะแนน
อย่างที่เราคุยกันว่าจุดเริ่มต้นความน่าสนใจคือไอเดียแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นดาบสองคมแล้วกันนะจากที่มันควรจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูด หรือเป็นกิมมิคที่แปลกใหม่สำหรับหนังแนวนี้กลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ขาดขาดเกินเกินความสนุกเลยอาจจะขาดหายไปบ้างคือจริงๆถ้าพูดถึงว่าหนังแอคชั่นน่ะจริงๆเนื้อเรื่องมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกที่เรายกตัวอย่างกัน Taken จอห์นวิกเองเนี่ย
Nobody
Nobody เนี่ย The Raid นี่ตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยนะ The Raid ภาคแรกอ่ะ
อืม อืม
คือเนื้อเรื่องมีแค่หัวกับท้าย
ใช่ แค่นั้นเอง
ที่เหลือคือฉากแอคชั่นหมด แต่ว่า ไอหัวกับท้ายเนี่ยน่ะคือตอบสนองมาก
สำคัญนะ
ถูกต้องสำคัญมากนิดนิดหน่อยหน่อยแต่เอาอยู่เรื่องนี้เนื้อเรื่องจริงในเรื่องเยอะ Silent Night นี่เรื่องเยอะ
อืม
แต่เยอะแบบที่คนดูไม่อยากได้
อืม
คุณสามารถย่อความเศร้าของพระเอกให้เหลือ 5 นาทีได้
อืม
แล้วไปอัดแอคชั่นอีก 95% น่ะ ให้คนดูอ่ะแบบให้สะใจไปเลยเหมือนที่จอห์นวิกทำอ่ะ
อ่า
มันอาจจะเป็นเพราะว่า mindset ของคนยุคนี้เป็นจอห์นวิกไปแล้วก็ได้ไง
เอออาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้
เรารู้สึกว่าเราสบายใจเวลาดูหนังแบบจอห์นวิกมากกว่าที่เราดูแบบ Silent Night ไปแล้วแค่นั้นเอง
อ่า จะมานั่งดูคนเป็น PTSD อย่างเงี้ย
มันไม่สนุกแล้ว
อ่า
คือมันอาจจะสนุกก็ได้ถ้าเป็นขายดราม่าไปเลยแต่ตอนนี้ความเป็นดราม่ามันก็โดนกักด้วยคำว่าไม่มี
อ่า
dialogue ไม่มีบทพูด
เออ อืม
มันก็เลยไม่สุดสักทางแล้วกันแอคชั่นดีแต่ไม่สุดดราม่าดีแต่ไม่สุดก็เลยดูแล้วอาจจะไม่บันเทิงเท่าไหร่ละกันก็ขอให้ที่
อืม
6.5 คะแนนครับ
6.5 คะแนน สำหรับผม หนังเรื่องนี้นะพูดตรงๆจัดอยู่ในหมวดดูก็ได้ไม่ดูก็ได้แล้วล่ะมีความดีงามไหมมันมีความดีงามในตัวเองอยู่แล้วจุดขายเขาคือซีนแอคชั่นที่มันสนุกสนานมากแต่ว่าการที่จะให้เราจดจำอะไรได้เนี่ยมันก็มาจากความประทับใจความประทับใจมันก็มาจาก story เพราะถ้ามี story มันจะทำให้เราประทับใจและจดจำอะไรได้แต่ถ้ามันมีแค่ความฉูดฉาด บางทีเราอาจจะผ่านมาแล้วผ่านไป บางอย่างมันดูธรรมดามากแต่ story โคตรดีเลยแบบดีมากอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกโอเคกับมันแต่บางอย่างถ้าแบบมันไม่มี story อะไรเลยมีแค่ ความเท่มันเหมือนโฆษณาอันหนึ่งที่มีฉากเท่ๆดีๆ production ดีแต่เราก็จำอะไรไม่ได้อยู่ดีทำไมไม่รู้ผมดันจัดให้มันอยู่ในหมวดแบบนั้นที่ รู้สึกว่า ไม่ต้องดูก็ได้ หรือถ้าใครอยากดูหรือเป็นแฟนจอห์นวูอยู่แล้วที่เป็นแบบเราเนี่ยแหละโดนตกเพราะว่าความเป็นจอห์นวูเนี่ยก็ดูไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะตามหาหนังแบบจอห์นวิกอีกตามหาหนังแบบ The Raid อีกอยากตามหาหนังแบบ Nobody อีกเงี้ย หนังเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอาจจะข้ามไปเลยก็ได้หรือเปล่าฉะนั้นผมให้ ที่4คะแนนครับสิริรวมคะแนน docหนังอยู่ที่ 5.2 คะแนนประมาณนั้นหนังเปิดศักราชใหม่ที่จริงๆเป็นหนังปีที่แล้วแต่ว่าโอเคถ้าจะหนังปีนี้เดี๋ยวต้องรออีกทีนึง ว่าเราจะไปเริ่มกันที่เรื่องไหนนะใครคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบบอกเราได้ทั้ง2ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนนะครับเวลา docหนังอัพคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ